สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาแกะ อีกลายหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Vita Pinky นะคะ เราไม่แน่ใจนะ อ่านว่า Vita หรือ Vita นะคะ ทุกซีรีส์ของเขานี่คือเขาจะเป็นเด็กที่มาพร้อมกับน้องหมานะคะ ซีรีส์นี้นะคะ เขาจะออกมาเป็นสองสีนะ มีสีชมพูกับรู้สึกจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เราเลือกเอาสีชมพูมา มีรอยบุบนิดหน่อยนะคะ จากการขนส่ง แท้แดม ที่เราชอบนะคะ เพราะว่ามันดูเป็นแบบเป็นเด็ก ผมหน้ามาเต๋อนะ หน้ากวนๆดี เขาจะใส่เป็นชุดหมีนะคะ แต่ว่าไอตัวที่เป็นหัวหมีเขาจะให้น้องหมาใส่นะ ขยับแขนจับท่าทางได้นะคะ แล้วเหมือนสัญลักษณ์ของเจ้าตัว Vita เนี่ยเขามือข้างหนึ่งอ่ะเขาจะชูสองนิ้วตลอดเลยค่ะ เหมือนเห็นทุกซีรีส์เลยนะ งุยเจ้าหมาหน้าย่น อันนี้พันปักหรือเปล่าคะ อันนี้หมวกเขานะคะ แต่ตรงที่ใส่นี่มันไม่น่าใส่หัวหมาได้เลยนะ มันดูเล็กจัง อันนี้ก็จะเป็นการ์ดของเขานะคะ ทำดูสวยมากเลยอะ่ะ แล้วเป็นไม่แน่ใจมันเป็นนิ่มๆอ่อนๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสร้อยคอเขานะคะ เป็นรูปหัวน้องหมีนะคะ แวววาวสวยงามมาก มาใส่หมวกให้น้องหมาดีกว่าค่ะ แทแดม ใส่เสร็จแล้วค่ะ ก็แอบใส่ยากนิดนึงนะ เพิ่งเห็นนะคะว่ามี part อีกชิ้นหนึ่งนะ หลงอยู่เล็กๆนะคะ เป็นนาฬิกานะคะ ขาก็จัดมุมให้ยืนได้สะดวกนะคะ จะลองถอดหัวนะคะ จะเอาใส่สร้อยใส่นะ หัวนี่เขา ถอดยากแล้วก็ใส่ยากนิดนึงนะคะ แพม โอโอโอ <laughs> ตบหัวแล้วลูบหลัง มาถอดชุดหมีออกกันค่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะต้องเอาถุงเท้า เอ้ย รองเท้าออกก่อนนะคะ นี่น้องเท่ไม่หยอกไหมคะ ใส่เสื้อยืดแบบคลุมเข่าเลยนะ ลายที่เสื้อก็จะเป็นโลโก้เขานะคะ ดีจังเลยอ่ะ ชุดอ่ะ เหมือนมันน่าจะเอาไปใส่กับตุ๊กตาตัวอื่นได้นะคะ มาเป็นชุดแบบเต็มๆเลยอ่ะ เราลืมนาฬิกาเราจะปิดคลิปอยู่แล้ว สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ